หลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น พระเดชพระคุณหลวงปู่ผางจิตตคุตโต พระอริยเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของพวกกายทิพย์ มีพูดผีพญานาค เทวบุตรเทวดาเป็นต้น เหล่าทวยเทพมักเรียกชื่อท่านว่าหลวงพ่อน้อยสัตย์ซื่อ ท่านถือสัจจะและมีวาจาสิทธิ์ ท่านอุปสมบทถึงสามครั้ง ครั้งสุดท้ายได้ถวายตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้โอวาทโดยย่อว่า ให้เที่ยวไปองค์เดียว อยู่คนเดียว และตายคนเดียว ท่านมีความรู้ภายในพิสดาร สามารถรู้ภาษาสัตว์ได้ ไม่ว่าสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ โดยเฉพาะจระเข้กับงู ท่านสามารถสั่งสอนให้อยู่ในโอวาทได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านถือคติธรรมว่า ชีวิตสมณะมีเพียงบาทใบเดียวก็อยู่ได้และเพียงพอแล้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านถึงที่สุดแห่งธรรม ที่ถ้ำน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ณ บ้านกุดเกษียณ ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายทัน และนางบัพพาครองยุทธ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อายุ ยี่สิบ ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ณ วัดเขื่องกลาง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาจึงได้ลาสิกขา เมื่ออายุได้ สี่สิบสาม ปี ท่านบวชเป็นพระมหานิกายอีกครั้งหนึ่ง ที่วัดคูขาด บ้านศรีสุข ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้เข้าศึกษาอบรมพระกรรมฐานกับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาบโล ณ วัดป่าแสนสำราญ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาจึงได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตเมื่ออายุ สี่สิบเจ็ด ปี ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ วัดบ้านโนน โดยมีพระครูพินิจศรีละคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาทรายเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาจันทร์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ท่านได้ละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สิริอายุรวมได้ แปดสิบ ปี สามสิบสี่ พรรษา